ชอบส่วนแฮนด์มั้ง
ชอบแฮนด์ทำไมคะ
เพราะมันยาวๆดี
เอาเจ้าเจ้าเจ้าเฮ้ยโย่สวัสดีครับอยู่กับผม MirageBoy ครับผม วันนี้เนี่ยเราอยู่กันที่งาน Motor Expo สองพันสิบแปด และด้านหลังผมครับ นี่คือบูธของ Mirage Audio ครับ ปีนี้มาในธีมของ Sound Champion แต่โจทย์วันนี้คือ เราจะเดินไปให้ทั่วงาน Motor Expo แล้วไปถามเหล่าบรรดาพริตตี้กันว่า สาวๆจ๋าชอบส่วนไหนที่สุดในรถนี่ แล้วมาดูกันว่าสาวๆจะตอบว่าอะไร แต่รายการนี้ครับเทปนี้ขออนุญาตปิดหน้าปิดตานะครับแล้วก็ขอให้ขึ้น ยี่สิบห้า บวก เพราะเราไม่สามารถควบคุมคำตอบของพริตตี้แต่ละคนได้เลยพร้อมแล้วไปคุยกันสวัสดีครับ
ผัดฉ่าค่ะ
มีคำถามมาฝาก
คำถามอะไรคะ
ถามว่าในรถหนึ่งคันเนี่ยวันนี้เราเป็นพริตตี้ที่งาน Motor Expo เนี่ย
ค่ะ
ทั้งรถทั้งคันเลยเนี่ยชอบส่วนไหนของรถมากที่สุด
ชอบส่วนไหนล่ะคะ ถ้าให้ตอบว่าชอบส่วนไหนก็คงจะเป็นเกียร์มั้งคะ
ชอบเกียร์เพราะอะไรครับ
มันใหญ่ดีค่ะ
มันใหญ่ดีค่ะ
โอ้ยโดนไปแล้วหนึ่งดอกตึ้งหนึ่งตึ้งหนึ่งขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรเอ่ย
ค่ะเหมยอิงค่ะ
อะไรนะฮะ
เหมยอิงค่ะ
เหมยอิงโอ้โหเหมยอิงอยู่บูธอะไรคะ
อ๋ออยู่เบนซ์ทีดีซีค่ะ
อยู่เบนซ์ทีดีซีครับเหมยอิงมีคำถามมาฝาก
ใช่ค่ะ ค่ะ
ถามว่าในรถหนึ่งคันเนี่ยชอบส่วนไหนที่สุดของรถ
ชอบคันเร่งค่ะ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าเร็วดี
เฮ้ยแสดงว่าชอบเร็วๆช้าๆไม่ชอบ
ชอบเลย <laughs> สาวๆไม่ชอบ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะมาเจอแล้วครับอีกสาวสวยครับชื่ออะไรเอ่ย
ชื่ออีฟค่ะ อยู่บูธมาสด้าค่ะ
น้องอีฟมาสด้าอีฟมาสด้าครับผมรถหนึ่งคันเนี่ย
ใช่ อืม
ชอบส่วนไหนมากที่สุด
ชอบเอ่อคอนโซลด้านในค่ะ ตรงพวงมาลัย
ชอบพวงมาลัย
ชอบด้านในใช่ เพราะว่าเป็นคนที่ถ้าเลือกขับรถก็คือจะเลือกจากด้านใน ตรงช่วงคนขับว่าแบบเออเราสะดวกสบายไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ที่นงที่นั่งอะไรอย่างงี้แบบว่าหน้าจงหน้าจออะไรแบบนี้
ตอบได้นางสาวไทยและเป็นพรีเซนเตอร์ของมาสด้ามากครับ
จริง
ชื่อไข่มุกค่ะ
ไข่มุกนะครับยืนบูธ
มาสด้าค่ะเหมือนกัน
คำถามเดียวกันนะครับผมในรถหนึ่งคันชอบส่วนไหนมากที่สุดเพราะอะไรครับ
ค่ะ เอ่อชอบส่วนเก้าอี้ค่ะ เพราะว่ามันทำให้เรานั่งแล้วก็สบายนอนก็ได้บางที
บูธนี้เขาตอบดีดีอ่ะหนึ่งหนึ่ง
แบกคนเดียวไม่ไหวฉันมันกำลังจะตาย แบกคนเดียวไม่ไหวฉันควรจะทำยังไง แบกคนเดียวไม่ไหวรักฉัน
งานนี้ครับนอกจากจะเป็นค่ายรถต่างๆมาแล้วครับธนาคารก็มาให้การ support อย่างดีครับวันนี้ผมอยู่กับน้อง
ผ้าแพรค่ะ
ฮะฮะ
ผ้าแพรค่ะ
ผ้าแพรโอ้เรียบเนียนเชียวนะครับ
ใช่ ชอบเบาะค่ะ
ชอบเบาะ
ใช่ค่ะ
<laughs> มีแย่งมีแย่งกัน
จริงเหรอ ชอบเบาะชอบเบาะ
ชอบเบาะเพราะอะไรจ๊ะ
เพราะว่านั่งแล้วสบายค่ะใช่ใช่ชอบสบายสบายค่ะ
นั่งแล้วสบายชอบสบายสบาย นั่งเฉยๆนั่งหลับไม่คิดจะขับบ้างเลย
ไม่ใช่ค่ะพี่ต้องขับสิคะ
หยอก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 
ใช่
ชื่อไอซ์ค่ะ
โอ้ฟันขาวมากเลยไปทำร้านไหนมาครับเนี่ย
โอ้ยจูจูค่ะ
โอเคไอ
ราคาพิเศษ
ชอบชอบส่วนไหนของรถครับแล้วเพราะอะไรเอ่ย
ค่ะ อ่าที่ใส่ของด้านหลังเนี่ยว่ะค่ะ
ใส่ของทำไมครับ
เพราะว่าหนูของเยอะ
อ๋อเป็นคนของเยอะนะครับเป็นคน
เออของเยอะต้องแบกแบบแบกพวกกระเป๋าอาจจะเดินทางไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ย
เป็นคนมีของแน่นอนนะครับหนุ่มๆคนไหนสนใจสาวมีของนะครับทักมาหา
อืมคนมีของ มา เอส ซี บี ได้นะคะมี
โอ้นี่เป็นการขายของด้วย
ขายของเก่ง
ทำอะไรได้บ้างครับวันนี้
วันนี้ค่ะก็มีในส่วนของดอกเบี้ยรถอะไรอย่างนี้นะคะพิเศษค่ะ
อ๋อ
ใช่ราคาพิเศษนะคะในงานค่ะ
แล้วก็ มีสมัครบัตรด้วยนะคะใช้แค่บัตรประชาชนแค่ใบเดียว
ใช่
เธอบอกว่าเธอนั้นทนไม่ไหว เธอต้องการจะไป เธอคงเบื่อว่า
มาเจออีกสองสาวสวยครับอยู่กับน้อง
ออมแอมค่ะ
กับน้อง
พิมพลอยค่ะ
อยู่บูธ
คาวาซากิค่ะ
นี่คาวาซากิขี่มันแน่นอนนะครับคำถามรถหนึ่งคันเนี่ยจะเป็นมอเตอร์ไซค์ก็ได้จะเป็นรถยนต์ก็ได้คำถามคือชอบส่วนไหนของรถที่สุดเพราะอะไร
อ่ะพี่พอล
อันนี้ก็ชอบตรงคันเร่งละกัน
นี่ชอบชอบคันเร่งมอเตอร์ไซค์เหรอ
อ่าฮะอ่าฮะ
ชอบบิดคันเร่ง
อ่าใช่ค่ะก็เหมือนกับว่ามันก็สามารถเราสามารถควบคุมได้อะไรอย่างนี้
เพราะอะไรครับ ชอบควบคุมได้หนุ่มๆต้องระวังนะฮะน้องเขาชอบควบคุมนะฮะออมแอมล่ะ
ชอบเกียร์ค่ะ
ชอบเกียร์ทำไมครับ
จะได้ เปลี่ยนได้ตลอดค่ะ
เปลี่ยนเกียร์
เปลี่ยนเกียร์ค่ะโยกเกียร์เปลี่ยนเกียร์อะไรแบบนี้
ไหนยกเกียร์ไงคะ
โยกยังไงครับโยกยังไง
ไม่เอาเดี๋ยวเขาจะหาว่าเป็นคนไม่ดี
ไม่เอาเดี๋ยวเขาจะหาว่าเป็นคนไม่ดี
<laughs> อยากฝากอะไรบอกทุกคนบ้างฮะ
ก็อยากฝากถึงบูธคาวาซากิแล้วกันนะคะมาเจอกับพวกเราสี่คนได้นั่งเปลี่ยนผัดรอบละสองคนนะคะแล้วก็ฝากติดตามพี่พิมพลอยแล้วก็ออมแอมด้วยนะคะ
นี่เลยถัดจากคาวาซากิครับเรามาอยู่ที่บูธฮอนด้าครับเจออีกสามสาวสวยครับชื่ออะไรกันบ้าง
ชื่อน้องพิมพ์ค่ะ
น้องพิมพ์
ฟ้าใสค่ะ
ฟ้าใส
สปายค่ะ
สปายรถหนึ่งคันเนี่ยชอบส่วนไหนของมันมากที่สุดเพราะอะไรครับ
ชอบตัวถังน้ำมัน
ชอบตัวถังทำไมครับ
ใช่ ก็ชอบอะไรที่ใหญ่ๆอะค่ะพี่
ว้าย
<laughs> ใช
ถ้าถังให่ญ่
ถังใหญ่แล้วก็ดูแบบว่าเก็บกักน้ำมันได้เยอะอะไรแบบนี้ เก็บน้ำได้เยอะ
ถ้าจะต้องเติมน้ำมันหลายลิตรเลยทีเดียว
ใช่เออในส่วนของรถนี้น่าจะชอบล้อค่ะ
ชอบล้อทำไมครับ
ใช่ มันดูดูดีอ่ะ
ล้อ
ดู
ล้อมันดูดี
ล้อแม็กค่ะ ต้องล้อแม็กนะคะ
อ๋อล้อแม็กล้อแม็กมันดูดี
ใช่ ใช่ใช่ดูมันดูพิเศษแต่งอะชอบอย่างแนวนั้นมากกว่าอ่า
อ๋อไม่ได้มีความหมายอะไรแฝง
ไม่มีไม่มี
ไม่เหมือนตัวถัง โอเค
ด้านหลังค่ะ
ชอบด้านหลังทำไมครับ
ใช่ มันลึกเดียวไม่ใช่
ว้าย เอ๊ะทำไมชอบข้างหลังลึกๆ
<laughs> มันดูสวยดี
ฝากไว้
เข้ามาแวะเยี่ยมชมที่บูธฮอนด้าของเรานะคะเพราะเพราะว่าบูธฮอนด้าเรามีเปิดตัวใหม่ถึงเจ็ดรุ่นยังไงก็แวะเข้ามาเยี่ยมชมมาจองกันเยอะนะคะ
ได้เลยครับขอบคุณนะคร
ค่ะขอบคุณค่ะ
ับ
เธอบอกว่าเราเข้ากันไม่ได้ทั้งทั้งที่เราเคยเข้ากันบ่อยทุกๆวันนี้เวลาที่เจอเธอเหมือนเธอกินข้าวไม่อ
ครับผมมาเจออีกสองสาวครับชื่อ
โบค่ะ
โบ
จุ๊บจิ๊บค่ะ
โบกับจุ๊บจิ๊บครับเอ่ออันนี้ผมอยู่ในบูธอะไรครับ
จงเซินริวก้าค่ะ
โอเคเรียกง่ายๆว่าริวก้า
ใช่ค่ะ
คำถามครับเอามาถามหนูก่อนเลยนะครับว่ารถหนึ่งคันเนี่ยครับชอบส่วนไหนของมันที่สุดเพราะอะไร
โอเค ชอบแฮนด์ค่ะ บังคับง่าย
ชอบแฮนด์บังคับง่ายบังคับยากๆไม่ชอบ
อ่า ไม่ชอบค่ะ ชอบบังคับง่ายๆ
เข้าใจไหมนะ
เข้าใจ
ชอบเบาะค่ะ
ชอบบอกเพราะอะไรคะ
เวลาซ้อนท้ายจะได้สัมผัสคนข้างหน้า
โอ้ยได้เลยอยากฝากอะไรบ้างครับผมสำหรับบูธนี้
ก็อยากฝากด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจในโปรโมชั่นสามารถเข้ามาแวะเวียนได้ เพราะว่าโปรโมชั่นมีสำหรับในงาน Thailand International Motor Expo
อยากฝากอะไรกับหนุ่มๆที่บังคับยากบ้างฮะ
อย่าสอนยาก
<laughs> ได้เลยขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
You know what it is. No need to tell you. It's your boy.
บูธต่อไปนะครับผมอยู่กับน้อง
อุ๊บอิบค่ะ
และ
ฮาวาค่ะ
ฮาวานี่ง่ายๆตอนนี้นี่บูธอะไรครับ
เบนเนอรี่ค่ะ รถมอไซค์
รถมอเตอร์ไซค์เบเนลลี่ครับคำถามสองสาวครับในรถหนึ่งคันนะครับชอบส่วนไหนมากที่สุดเพราะอะไร
ชอบล้อค่ะเขาชอบอะไรเร็วๆค่ะ
เพราะอะไรครับ ไอ้ยาเป็นคนชอบเร็วๆช้าๆไม่ชอบ
ไม่ชอบค่ะ
อย่าชักช้านะครับ
ใช่
เร็วๆโอเคอีกคนหนึ่ง
ค่ะ ชอบหน้ารถค่ะเพราะมันดูคมแรงกระแทกดุดันดีค่ะ
ชอบ ก่อนสัมภาษณ์บอกว่าพี่พี่หนูตอบไม่เก่งฮะตอนนี้ชอบคมแรงกระแทกดุดัน
ดุดันค่ะ
ดูโหดกว่าที่คิดนะฮะอยากฝากบอกอะไรไหมคะ
ก็เปิดเปิดเปิดวาร์ปเอ่อ ไอ จี แล้วกันค่ะ
ได้เลย
ค่ะ Evil Fit ค่ะ แล้วก็มาที่บูธเบเนอรี่กันเยอะๆนะคะ
วิวฟิต
Evil E V E I W L แล้วก็ Fit ป่า
โอเค Evil Fish ครับ
ค่ะ ส่วนของวานนะคะฮาวาซากิค่ะ สองเจ็ดสองเจ็ด นะคะ H A W A Z A K I สองเจ็ดสองเจ็ด ค่ะ
บึนบึนบึนนะครับมาอยู่อีกบูธหนึ่งแล้วนี่คือบูธ
รีฟัง ชื่อลูกปลาค่ะ
ลูกปลา
ออมสินค่ะ
ออมสิน
ไอติมคนเดิมเพิ่มเติมคือหน้าใหม่ค่ะ
เอาเติมหน้าให้ตัวเองด้วยและสุดท้ายคือ
เบนจิค่ะ
เบนจิแปลว่าอะไร
ไม่มีคำแปล
ตั้งขึ้นมาเอง
เออ ตอนแรก
อ๋อเพื่อฉีกเพื่อฉีกก็เรียกอยู่
เอ๊ะ ก็เหมือนหมาอะ
เอ้าอยู่
เบนจี้อ่ะด่าตัวเอง
แล้วอยู่ดีโยนตัวเองเป็นหมาทั้งนั้นน่ะโอเคคำถามนะเบนจิเริ่มที่เบนจิเลยรถหนึ่งคันเนี่ยเราชอบส่วนไหนมากที่สุดเพราะอะไรจ๊ะ
เออ เออ ชอบส่วนแฮนด์มั้ย
ชอบแฮนด์ทำไมคะ
เพราะมันยาวๆดี
เอาเยอะเยอะเยอะเฮ้ยโอเคชอบแฮนด์มันยาวๆเอาต่อไป
เออใช่
ไอติมชอบโชคค่ะ
ชอบโช้คทำไมคะ
จะได้ไว้เช็ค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 อย่างนี้ค่ะ
ไอ้ยา
จะได้ไว้เช็ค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 อย่างนี้ค่ะ
โอเค
เล่นใหญ่กันขนาดนี้
ชอบอะไรจ๊ะ
ชอบไฟหน้าค่ะ
ชอบไฟหน้าทำไมครับ
ใหญ่เหมือนกัน
ไอ้ยา
ของลูกปลาชอบตรงเบาะค่ะ จะได้ขึ้นคอมง่ายๆค่ะ
ฝากอะไรบ้างเอ่ย
ก็อยากจะฝากบูลลี่ฟานไว้นะคะ เพิ่งเข้ามอเตอร์ครั้งที่ สอง แล้วค่ะ ก็วันนี้จองภายในงานนะคะ จองเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเท่าทุกรุ่นค่ะ
อยู่บูธน้ำมันเครื่องกันบ้าง
ใช่แล้วค่ะ
ใช่น้ำมันเครื่องครับอยู่กับใครเอ่ย
ตอนนี้อยู่กับแต้วนะคะ
แต้ว
แล้วก็ต้นรักค่ะ
ผมเราชอบส่วนไหนมากที่สุดเพราะอะไร
หนูชอบเกียร์ค่ะ
ชอบเกียร์ทำไมคะ
หนูชอบเข้าเกียร์ค่ะ
มาอีกแล้วเข้าเกียร์อีกแล้วโอเคต้นรักล่ะ
ชอบเบาะหน้าค่ะเบาะคนขับ เพราะว่าเราอยากนั่งนั่งอยู่กับเขา
อ๋อเบาะหน้าข้างคนขับ
อ่าใช่ประมาณนั้นคิดดีคิดดีค่ะ
ดูหวานหวานใส่ใจเวลานั่งกับเขานั่งท่าไหนคะ
คิดดี หาก็จะนั่งหันหน้าเข้าหากันนิดนึง
ไม่ต้องขับรถแล้วล่ะค่ะถ้างั้น โอเคบูธนี้อยู่บูธอะไรเอ่ย
บูธน้ำมันไข่สีเดียวโก้ค่ะ
เอ ซี เดียโก้อยากฝากอะไรบ้าง
ก็สำหรับคนที่อยู่ในงาน Motor Expo หรือว่าคนที่รักรถ
ครับ
อ่าก็อยากจะฝากผลิตภัณฑ์ของเราค่ะ
ได้เลยจัดให้
เรารักรถ เหมือนรักคุณกับ
โอ้โห
เอ ซี Delco นะคะ
นี่มันรักน้ำรักปลารักซากุระนี่หว่าแกขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยต้องบอกว่า Motor Expo แม่งใหญ่มากเดินนานมากครับโชคดีมานี่เลยครับได้ที่นั่งเลสเตอร์นะครับได้นั่งเลสเตอร์ครับของอาจารย์ดำรงพินคุณนะครับผมก็เลยได้มานั่งสบายๆแบบนี้ขอบคุณอาจารย์ครับที่ create ที่นั่งขึ้นมานะครับผมเอาล่ะไหนๆมาบูธนี้จะบอกว่าที่นั่งนะครับบูธที่นั่งก็ยังคงมีสาวๆมาให้สัมภาษณ์เช่นกันครับมา
ชื่อน้องจอยค่ะ
จอยกับ
ปุ๋ยปุ๋ยค่ะ
คำถามคือ
ค่ะ
ในรถหนึ่งคันเนี่ยชอบส่วนไหนมากที่สุดเพราะอะไรครับ
ชอบกระโปรงค่ะ
ชอบกระโปรงรถเพราะอะไรฮะ
อืม เพราะชอบเปิดกระโปรง <laughs> ไม่ใช่
ว้าย
มันเหมือนกับว่ามีในกระโปรงเนี่ย คือเราสามารถใส่อะไรก็ได้เปิดไปปุ๊บเนี่ยมันมีของสำคัญหลาย ๆ อย่างไง เหมือนผู้หญิง
เปิดกระโปรงแล้วมีของสำคัญ
ใช่นะคะใครที่ชอบเปิดกระโปรงนะคะก็ต้องรักษากระโปรงหน้ารถให้ดีนะคะ
ยิ่งพูดยิ่งไปกันใหญ่นะฮะอ่ะอีกคนหนึ่งชื่อ
ชื่อปุ๋ยค่ะ
ปุ๋ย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 ชอบส่วนไหนคะ
เบาะหลังค่ะ
คนหนึ่งชอบกระโปรงหน้าอีกคนชอบเบาะหลังเพราะอะไรจ๊ะ
<laughs> มันกว้างดีค่ะ นั่งสะดวก
นั่งสะดวกนอกจากนั่งก็ทำอะไรเหรอคะต้องการกว้างๆเนี่ย
ก็ถ้าง่วงก็นอนได้ค่ะ
อ๋อ
ยังไงก็ฝากโปรโมชั่นภายในงานด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ เก้าอี้นวดนะคะ ก็เข้ามาดูที่บูธได้ค่ะ พวกเราจะอยู่ที่เสา สี่สิบหก นะคะ
ใครที่อยากจะได้โปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะ ก็สามารถมาจับจองได้ภายในงาน Motor Expo นี้ค่ะ มีโปรโมชั่นสุดร้อนแรงมาฝากทุกๆท่านด้วย หรือว่าใครมาเดินเยี่ยมชมงานแล้วเมื่อย สามารถแวะมาลองนวดได้ นวดโดย pretty ค่ะ
สบายมาก นวดโดย pretty
ถูกต้อง
เอาละผมขอ
บริการดุจญาติค่ะ
ขอบริการชอบคำนี้มากบริการดุจญาติที่เป็นญาติฝ่ายไหนคะเนี่ย
ฝ่ายเจ้าบ่าวค่ะ
ห้ามไปดีกว่า
โอเคขอบคุณค่ะ
มาอยู่ที่บูธล้อแม็กซ์กันบ้างครับผมมา อุ้ยตายนางสาวไทยมาก
ชื่อหมวยค่ะ เค เอ็ม ซี ค่ะ เค เอ็ม ซี
ชัดชัดเจนบูธชัดเจนมากน้องหมวย
คะ
มีคำถาม ในรถหนึ่งคันเนี่ยชอบส่วนไหนของรถมากที่สุดเพราะอะไรครับ
ล้อแม็กสิคะพี่
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าเราอยู่บูธล้อแม็กด้วยแล้วก็ช่วงล่างของรถต้องพึ่งล้อแม็กเท่านั้นมันจะได้แบบเด้ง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 หน่อยเวลาแบบ
เวลาอะไรคะ
อือหืออย่าให้หนูพูด
อือหืออย่าให้หนูพูด
นี่รถหรือม้าหมุนคะเนี่ยมีกระเด้งมากระเด้งมา
กระเด้งกระเด้งกระเด้งพี่
ฝากอะไรหน่อยจ้ะน้องหมวย
ฝากด้วยนะคะบูธ เค เอ็ม ซี ค่ะที่งานมอเตอร์
ขอวับขอวับน้องหมวยหน่อย
ค่ะนิธิวลินค่ะติดตามได้ใน Facebook ค่ะ
เธอบอกว่าเธอนั้นทนไม่ไหวเธอต้องการจะไปเธอคงเบื่อวอร์มไลความรักของเรามันเก่าใช่ไหมฉันรู้ว่าฉันนั้นเคยผิดพลั้งอยากขอโอกาสอีกครั้งแต่เธอก็ไม่
อีกหนึ่งสาวสวยชุดแจ่มขนาดนี้จากบูธ
Mirage Audio นั่นเองค่ะ
ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อฟ้านะคะ
โอ้นี่ธีมคอนเซ็ปต์ชุดเป็นอะไรครับเนี่ย
เป็นเอ่อ World of Champion นั่นเองค่ะ
ครับผมฟ้าพี่มีคำถามนิดนึง ถ้าวันนี้เนี่ยให้เลือกส่วนหนึ่งในรถนะชอบส่วนไหนมากที่สุดเพราะอะไร
ตอบเลยได้ไหมคะ
ตอบได้เลย
ตอบเลยนะคะถ้าเป็นส่วนของรถยนต์ฟ้าก็จะเลือกเบาะหลังนั่นเองค่ะ
ทำไมครับ
มันยวบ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 ดีอ่ะ
เอาไว้ทำอะไรเหรอเบาะหลังเนี่ย
ก็เพื่อความสะดวกสบายในการขับขี่นะคะเบาะหลังก็จะแบบนุ่มนวลยวบยวบอะไรอย่างเงี้ย
หน้าตากับเนื้อหาดูไปกันคนละทางเกน้องฟ้าอยากฝากอะไรไหมไว้จ๊ะ
ฝากบูธมิลานนะคะ อยู่ที่เสาที่ สี่สิบสี่ Challenger ที่ สาม ถ้าเข้ามาทางประตู สาม Challenger สาม ก็เจอเลยข้างในสุดเลย ไอ จี ฟ้า for fun ค่ะ
ฟ้า for fun ตามได้
หรือว่าจะมาฟันก็ได้นะคะ
เฮ้ยขอบคุณนะครับน้องฟ้า
เดียวไม่ไหวฉันมันกำลังจะตายแบกคนเดียวไม่ไหวฉันควรจะทำยังไง
สวัสดีชื่ออะไรคะ
ชื่อแนทค่ะ
โอ้บูมิลานี่สวยทุกคนเลยอะถ้าในรถยนต์เนี่ยให้เลือกส่วนหนึ่งที่เราชอบที่สุดชอบส่วนไหนเพราะอะไร
ชอบด้านหลังของรถค่ะ
อีกแล้วเหรอเพราะอะไร
เพราะรู้สึกว่าพื้นที่มันกว้างค่ะเอาไว้ทำกิจกรรมบางอย่าง
กิจกรรมบางอย่างในรถ เป็นกิจกรรมที่น่าตื่นเต้นมาก
ใช่ค่ะ
นี่ถ้าเกิดไปด้านหลังนี่น่าจะเจอน้องฟ้านะเพราะเห็นเมื่อกี้ชอบเบาะหลังเหมือนกันฝากอะไรให้กับคนดูไหม
ก็ฝากบูธมิลาดด้วยนะคะมามีกิจกรรมมากมายนะคะพบกันที่งาน Motor Expo ค่ะ
โอเคขอบคุณครับมาเจอกับสองสาวชื่ออะไรจ๊ะ
มุกกี้ค่ะ
และ
ชมพู่พี่ค่ะ
เอาเขาตามตามผู้พี่อะไรกันมาเนี่ยนะฮะบูธมิลาดนี่น่ารักทุกคนอาถามเหมือนเดิมในรถเนี่ยเราชอบส่วนไหนมากที่สุดเพราะอะไร
โช้ครถค่ะเวลากระแทกแล้วมันเสียวดีค่ะ
จะพูดล่ะ
ชอบช่วงล่างค่ะ เพราะว่าปกติเราจะขึ้นรถใครเนี่ย เราก็ต้องดูช่วงล่างก่อน ถ้าช่วงล่างแข็ง
ครับผม
แรงอะนะคะ เราจะมั่นใจได้ว่าคนนั้นจะพาเราถึงบ้านอย่างปลอดภัยค่ะ
ที่นี่เขาเน้นเบาะหลังและช่วงล่างนะครับสำหรับมิลาดนะครับมาเจอกับสาวๆได้อยู่ถึงวันไหนจ๊ะ
อยู่ถึงวันที่ สิบธันวาค่ะ
สิบธันวานะครับผมโอเคขอบคุณทั้งสองสาวจ้า
ค่ะ
น้อง
สี่ค่ะ
แห่งบูธ
มิลาดค่ะ
ครับผมโอเคน้องซีถามหน่อย
ค่ะ
ในรถหนึ่งคันชอบอะไรมากที่สุดเพราะอะไรจ๊ะ
ไม่ชอบรถได้ไหมชอบคนขับได้ไหมอะ
เพราะ
ก็ชอบคนขับรถนะแบบขอแรงๆด้วยนะคะ
ไป ขึ้นรถขึ้นรถ
และเกินและเกินเรื่องจริงที่เราต้องมาเผชิญเหนื่อยและเกินและเกินก็คงจะได้แค่ let it burn เธอเองไม่ช่วยกันเลยสักนิดจะให้ฉันคิดยังไงต้องแบกความรักพังๆนี่ไว้ มันจะทนไม่ไหว รักมันไม่เคยที่จะพอ เธอมันไม่อยากจะไปต่อ ฉันเองก็ชักจะเริ่มท้อควรที่จะต้องทำยังไง แบกคนเดียวไม่ไหวฉันมันกำลังจะตาย แบกคนเดียวไม่ไหวฉันควรจะทำยังไง